เวลาที่เราพูดเรื่องความสูงน้องก็มักจะถามว่าจะสูงได้อีกกี่เซนจะสูงได้อีกเท่าไหร่นะอยากสูงให้มากที่สุด ความสูงเต็มที่ที่ร่างกายแต่ละคนจะสามารถไปถึงได้เนี่ยเราจะเรียกกันว่า Optimal Height มันไม่ได้หมายความว่ายิ่งออกกำลังกายจะยิ่งสูงไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะคือถึงที่สุดมันจะมี limit ค่ะและไอ้ limit ที่ว่าก็คือ Optimal Height ของน้องนั่นเองคือแต่ละคนจะมี Optimal Height เนี่ยไม่เท่ากันอยู่แล้วนะคะซึ่งมันถูกกำหนดโดยยีนแล้วณตอนนี้เนี่ยจากการศึกษาของทางด้านยีนทางด้านพันธุกรรมเนี่ยเขาได้เห็นเลยว่ามันมีกว่า700ยีนที่ส่งผลต่อความสูงแต่ว่ามันยังมีอีกเยอะแยะที่เขายังศึกษากันไม่จบ เจ้า700กว่ายีนที่มันจะส่งผลทำให้เราสามารถที่จะถึง Optimal Height ของเราได้เนี่ยนะคะมันจะได้รับเรียกว่าอิทธิพลตัวแปรมาจากเรื่องของอาหารเรื่องฮอร์โมนเรื่องของการออกกำลังกายนั่นเอง ถ้าเราสามารถทำให้ยีนของเราเนี่ยนะคะได้รับประโยชน์เต็มที่จากตัวแปรที่พี่หนุ่มพูดถึงก่อนหน้านี้มันก็จะทำให้เราเพิ่มโอกาสความสูงนั่นเองค่ะซึ่งน้องก็คงจะเห็นจากหลายๆตัวอย่างแล้วนะคะว่าบางคนพ่อแม่ก็ไม่ได้สูงอะไรเลยแต่ลูกสูงเอาสูงเอาสูงเกินกรรมพันธุ์แบบไปเยอะแยะมากมายบางคนไปจนถึง185 190ก็มีทั้งๆที่คุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่ถึง160ดังนั้นนะคะยีนเนี่ยมันเป็นตัวกำหนดเรื่องของความสูงแต่สิ่งที่เราทำในแต่ละวันเนี่ยแหละค่ะมันจะส่งผลให้กับยีนนั้นว่าจะให้ผลลัพธ์ในเชิงบวกหรือว่าจะให้ผลลัพธ์ที่เราไม่ชอบนะคะอยู่ที่เราเพราะฉะนั้นปรับปรุงซะเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ คือการออกกำลังกายมันไม่ใช่แค่ทำให้กล้ามเนื้อของเราแข็งแรงอย่างเดียวไงน้องๆที่อยู่สูงมาสักระยะหนึ่งแล้วพี่โหน่งมันจะแนะนำให้ เริ่มกลับมาออกกำลังกายอย่างน้อยๆวันละ 20-30 นาทีเพราะว่ามันจะช่วยเนี่ย jump start ระบบต่างๆภายในร่างกายของเราให้ทำงานดีขึ้นระบบต่อมไร้ท่อฮอร์โมนเนี่ยผลิตดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นการออกกำลังกายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ คือถ้าน้องอยู่ในช่วงของ growth spurt เนี่ยบางทีไม่ได้ออกกำลังกายเท่าไหร่ก็สูงเอาสูงเอาแต่ถ้าพ้น growth spurt มาแล้วความสูงเริ่มชะลอตัวระดับฮอร์โมนเริ่มสวิงนะไม่สมดุลเท่าไหร่เนี่ยถึงแม้ว่าเราจะปรับอาหารโภชนาการเต็มที่แต่อย่างเดียวไม่พอนะคะเราจำเป็นที่จะต้องเพิ่มเรื่องของการออกกำลังกายด้วยดังนั้นนะคะน้องๆที่เริ่มเข้าสู่อายุเนี่ย14-15 ขึ้นไปเนี่ยคือมันผ่าน growth spurt มาแล้วพี่โหน่งถึงต้องแนะนำว่าให้น้องเนี่ยออกกำลังกายเพิ่มคือพูดง่ายๆยิ่งใกล้กระดูกปิดยิ่งต้องออกกำลังกายเพิ่มค่ะ คือวิธีการออกกำลังกายต่างๆที่พี่โหน่งนำมาแนะนำเนี่ยมันก็เป็นแนวทางนะคะน้องสามารถที่จะปฏิบัติตามแบบเป๊ะๆไปเลยหรือว่าจะไปปรับเปลี่ยนให้เข้ากับความชอบส่วนตัวหรือสถานการณ์ที่ตัวเองมีก็ได้ค่ะ โอกาสที่น้องจะหยุดสูงถึงแม้ว่าน้องจะออกกำลังกายเยอะๆนะคะมีด้วยกัน2สาเหตุสาเหตุที่1นะคะก็คือร่างกายของน้องเนี่ยได้รับสารอาหารไม่เพียงพอคือพูดง่ายๆในแต่ละวันเนี่ยเรารับประทานเราจะมี limit นะคือกระเพาะเราเท่านี้เราจะให้เราอยู่ดีๆทานไป2เท่าอ่ะมันก็จะเป็นไปไม่ได้ถูกไหมคะคราวนี้ถ้าสิ่งที่เรากินเนี่ยเรากินอิ่มก็จริงนะแต่ว่าสารอาหารที่ได้รับเนี่ยมันถูกนำไปใช้สำหรับการออกกำลังกายหมดเลยมันก็ไม่เหลือสำหรับการเจริญเติบโตไงเพราะว่าอย่าลืมว่าการเจริญเติบโตของร่างกายเราเนี่ยนะคะมันไม่ใช่เกิดขึ้นเฉพาะช่วงของการออกกำลังกายอย่างเดียวนะคะโดยส่วนใหญ่เกิดขึ้นในขณะที่เราหลับต่างหากนะคะเพราะฉะนั้นน้องๆคนไหนที่ออกกำลังกายอยู่เป็นประจำแล้วรู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยสูงไม่ แบบขยับขึ้นน้อยมากให้เช็คเรื่องโภชนาการให้ดีๆค่ะหรือไม่ก็ต้องปรับรูปแบบของการออกกำลังกายเพื่อให้มัน balance กับโภชนาการที่เราทานนะคะส่วนสาเหตุที่2ที่เราออกกำลังกายแล้วแต่ว่ารู้สึกว่าเอ๊ะไม่เห็นจะเกิดอะไรขึ้นไม่ขยับเลยความสูงเนี่ยก็อาจจะมาจากการที่เราเกิดการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อบาดเจ็บที่เอ็นข้อต่อหรือที่บริเวณแผ่นสร้างกระดูกได้ค่ะ มันจะทำให้เกิดการชะลอตัวเพราะว่า เนื้อเยื่อเซลล์ต่างๆนั้นต้องมีการซ่อมแซมไงซ่อมแซมตัวเองเพราะฉะนั้นช่วงระหว่างที่ซ่อมแซมตัวเองก็อาจจะมีการชะลอในเรื่องของการเสริมสร้าง ดังนั้นในเคสที่มีการบาดเจ็บจากการออกกำลังกายเนี่ยแนะนำก็คือต้องพักฟื้นให้ดีก่อนค่ะให้หายสนิทเพราะว่าช่วงพักฟื้นเนี่ยจะเป็นช่วงที่เยียวยาเราจะต้องเร่งให้เซลล์ให้เนื้อเยื่อต่างๆเนี่ยได้รับการฟื้นฟูเยียวยาอย่างเร็วที่สุดเพื่อให้ร่างกายสามารถที่จะพร้อมแล้วก็กลับมาออกกำลังกายได้อีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ถ้าเรียกว่าเยียวยาแล้วพร้อมแล้วเนี่ยเราก็ต้องเรียกว่าดูแลวิธีการออกกำลังกายเราให้ดีอย่าให้เกิดโอกาสที่เรียกว่าบาดเจ็บซ้ำอีกเพราะว่าทุกๆครั้งที่มีการบาดเจ็บถึงแม้ว่าจะเป็นแค่เล็กๆน้อยๆก็เท่ากับว่า ช่วงของการเสริมสร้างของกระดูกเนี่ยมันจะชะลอตัวนั่นเองค่ะสำหรับน้องๆที่มีคำถามเขียนมาใต้คลิปนะคะเดี๋ยวพี่โหน่งจะรีบมาตอบกลับค่ะแล้วก็ฝากกันไว้นะคะการออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายเราเติบโตแข็งแรงได้ดีมากๆเนี่ยนะคะต้อง enjoy eating enjoy exercise ค่ะ